มาเบิ่งบรรยากาศขุดนา โอ้
อัน
วิวงาม
เอาลง YouTube ดีบ่อาจารย์
อืม
แบบแบบใดเอาลง YouTube
นี่เดี๋ยวได้สิบอก ตอนนี้เรากำลังมาขุดไหนา บุกเบิกป่า เบิกป่าสั้นหนึ่ง
เอาเป็นแต่เอาลง TikTok
แน่
<laughs> เอาเข้า YouTube
แต่ว่าบ่น้อยนะเนอกคนนี่ก็ป่าที่ยังบ่ทันได้ขุดตอนนี้ถือว่าเราขุดแล้วแล้วระยะคาบเช้ามื้อทำอิฐอืมนี่บ่อนขุดแล้ว ตอนนี้แม่นกำลังขุดจำนวนคนถือว่าใช้งานคนมีทั้งเลอะๆๆๆ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะแต่ว่าคนก็ประมาณห้าสิบมื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นแต่ว่าเรามาเบิ่งกันว่าจักจักมื้อสิแล้ว ตอนนี้ก็กำลังบุกเบิกป่าใหม่ทางนี้ก็เป็นโคก ที่กำลังบุกเบิกสาว แต่ก็ดอนก็บ่ฮกพอปานใดเนาะก็พอเฮ็ดได้ถือว่าเฮ็ดนาละวานหรือว่าขุดนาละวานกินงัวถือว่าปีนี้ก็เป็นครั้งแรกของหนุ่มนาที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าปีนี้ก็หลายๆงานแหละแต่ว่าหนุ่มนาก็บ่ได้ไปบ่ได้ร่วมแต่ว่ามีครั้งนี้เนาะหนุ่มนาได้มาร่วมอ่าถือว่าตอนนี้กำลังหยุดสิพักเที่ยงถือว่าดอนต่อไปที่กำลังถ่ายอยู่ในแม่นกำลังจะบุกเบิกต่อไปเพราะว่าตอนนี้กำลังสิพักเที่ยงตอนนี้ก็พักผ่อนถือว่าขุดระยะผ่านมาก็ได้หลายเติบแล้วแต่ว่าจำนวนนี้อีกจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งอยู่ด้านนู้นแต่ว่าตอนนี้เราก็สิสืบต่อขุดให้มันแล้วเบิดโน่นดอนนี่ไปฮอดพู้นทุ่งนาพุ้นแต่ว่าส่วนหนึ่งก็แม่นสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนี่แต่ว่าบ่อนสิบุกเบิกต่อไปก็เป็นป่าหญ้าคาป่าโคกบรรยายการพักผ่อนผ่อนคลาย เอาเตรียมรับชมตอนต่อไป อ่า เอานี่ก็แม่นจำนวน ทีมที่กำลังออกแรงงานรวม มาเริ่มมาเริ่ม เลาะเบิ่งบรรยากาศ ในการออกเฮ็ดเวียก เออแต่ว่านี่ก็กำลังเริ่มตะแลง แต่ว่าดอนตัวนี้ก็แม่น จะขุดให้มันแล้วเบิด ให้มาเบิ่ง จำนวนคนที่กำลังออกแรงงาน นี่ นี่ กำลังออกแรงงานแบบ สามัคคีคึกคืนม่วนซื่น เออ อ่านี่ก็กำลังกลต่อใหม่ กำลังออกแรงงานรวม แบบ เอาแบบ วิถีชีวิตบ้านๆของเฮา มาเบิ่งแบบอ่าที่ว่าปรากฏการณ์ที่บ่เคย เห็นที่ว่าเฮ็ดนาสามัคคีแบบนี้ เอา นี่แม่นจำนวน คนที่ออกแรงงานทั้งหมดในมื้อนี้เนาะมีทั้งหญิงทั้งชาย หลายหน้าหลายตา <laughs> นี่กำลังกุนเขียวเนาะเพราะว่า ตามทีมงานเพิ่นว่าให้แล้วภายในมื้อนี้ แต่สิแล้วบ่แล้วก็เฮาก็เบิ่งไปนำกันเฮ็ดไปนำกัน เออ เออเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเนาะอันนี้ก็พอได้เบิ่ง เนาะ จุดที่กำลังจะบุกบืนเข้าไปนี่ก็แม่นจุดนี้ อ่าหลังจากกินข้าวมาก็คือสิหันๆแห้งๆเนี่ยเนาะทีมงาน <laughs> เออกำลังหันกำลังหาวเนาะเช้านี้เนาะ เออเอาบุกเบินบุกเบินบ่ให้กายมื้อนี้เนาะ เออ มาเข้าจุดนี้ ถือว่าจำนวนคนเท่ากันหลายบ่หยอก อืม หลายบ่หยอกถือว่ากำลังเริ่ม แต่ว่ายังอยู่ส่วนนั้นก็มีเนาะ เอารอติดตามตอนต่อไป เอาสำรวจผลการขุดในมื้อนี้ถือว่าสำเร็จไปได้หลายเติบเนาะประมาณอยู่อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตอนนี้ก็แม่นถึงเวลาเลิกการกันแล้ว สี่โมงกว่าๆมาเบิ่งบรรยากาศบอนที่ขุดผ่านมาเออนี่ถือว่าเฮาก็จะมาเริ่มต้นใหม่ภายในมื้ออื่นมื้อนี้ก็แม่นได้พักผ่อนกันแล้วนี่ทางมาถือว่าบอนที่เฮาขุดยังบ่ทันแล้วก็แม่นสืบต่อ